ใครที่ชอบฟังเสียงเบสทุ้มๆหนักๆนะคะ ข้ามคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบฟังรายละเอียดเสียงที่เก็บครบทุกย่าน เสียงคมชัดมีมิตินะคะ ก็ดูคลิปนี้ต่อได้เลยกับเจ้า Mifo O7 ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวหูฟัง Mifo O7 ค่ะ ตัวนี้เลยหลายๆคนอาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างแล้วนะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีวางขายมาแบบสักพักแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนไดรเวอร์ใหม่ค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้นะคะเขาจะวางขายด้วยกัน 2 รุ่น นั่นก็คือ BA หรือ Balance Armature นะคะ กับรุ่น Double BA ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการเปลี่ยนไดรเวอร์ใหม่แล้วก็อัปเกรดมาเป็นรุ่น Deep Bass แทน รุ่น Double BA จะไม่มีวางขายแล้วเนอะ แล้วเขาก็มีการ repackage ด้วยค่ะ เป็นแบบแพ็กเกจแบบนี้แทนนะคะ ก็เปลี่ยนไปเลย จากเดิมที่เป็นแบบกล่องแบนๆสี่เหลี่ยมนะคะ ก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้แทนเลย ซึ่งการอัปเดตใหม่ของ Mifo O7 นะคะ มาเป็นรุ่น Deep Bass เนี่ย ก็คือมีการเปลี่ยนไดรเวอร์จาก Balance Armature Driver 2 ตัวนะคะ มาใช้เป็น Carbon Nanotube Dynamic Driver แทน นั่นก็คือรุ่น Deep Bass นั่นเอง ซึ่งตัวรุ่น Deep Bass ใหม่เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตมาให้มันมีเสียงเบสเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ก็จะไม่ใช่เบสที่เป็นลูกๆ เน้นแบบตึบๆอะไรเงี้ย ยังไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบสที่ให้เสียงที่กระชับนะคะ เน้นเสียงที่ใสเคลียร์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงจุดเด่นเหมือนเดิม นั่นก็คือเรื่องรายละเอียดเสียงจะให้เสียงที่คมชัดนะคะ มิติดีนะคะ แล้วก็ยังให้เสียงสูงกลางต่ำเนี่ยคือให้มาครบทุกย่าน balance เสียงเนี่ยคือดีมากๆ ถือเป็นจุดเด่นของเขาเลย นั่นก็คือเสียงแบบใสๆเคลียร์ๆนะคะ เสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยก็คือได้ยินครบทุกคำแน่นอนนะคะ รุ่นนี้ก็ยังเป็นจุดเด่นของเขาเหมือนเดิม ใครที่ชอบแนว audiophile นะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลย นอกจากการเปลี่ยนไดรเวอร์ใหม่แล้วก็ repackage เนี่ย ฟังก์ชันอื่นๆก็ยังตามเดิมนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็มีการเพิ่มสีใหม่มาด้วย ซึ่งนั่นก็คือสี Indigo Blue นั่นเอง สีนี้เลย คือสีนี้เนี่ยคล้ายๆกับ iPhone 12 Pro สี Pacific Blue นะคะ เป็นสีที่กำลังมาในช่วงนี้เลย ก็สวยมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลอง unbox กันเลยดีกว่าค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ เราก็จะเจอกับเคสชาร์จเลยค่ะ ซึ่งมีหูฟังอยู่ด้านในแล้ว ตัวเคสชาร์จนะคะ ก็ดูcompact เล็กๆ กระทัดรัดค่ะ ทำจากอลูมิเนียมอย่างดีเลย มีน้ำหนักประมาณ 83 กรัมนะคะ ก็ถือว่าหนักอยู่นะ แต่ว่าคือมันดูดีมากอะทุกคน คือไม่เคยเจอหูฟังที่แบบทำเคสออกมาได้สวยหรูขนาดนี้เลยนะ เปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอกับแบตเตอรี่ LED นะคะ บอกเปอร์เซ็นต์ของแบตด้วย มี 3 จุดนั่นเอง แต่ก็แอบบอกข้อเสียอย่างหนึ่งนะ คือรู้สึกว่าตัวแบบที่ยึดอะตรงฝามันไม่ค่อยแน่นนะ คือมันดูโยกเยกโยกเยก แต่คือก็เคยใช้มาแบบเกือบปีแล้วนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนจะโยกเยกโยกเยก แต่คือมันโอเคนะ คือตัวหูฟังเนี่ยหยิบออกมาก็มีน้ำหนักเบานะคะ ประมาณข้างละ 4.5 กรัมนะคะ ใส่แล้วก็คือกระชับแบบเป็นหูฟังแนวแนวแบบสปอร์ตนะรุ่นเนี้ย คือโอเคเลย ตัวนี้ใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ คือหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเขาทำออกมาน้ำหนักเบานะคะ ใส่แล้วแบบเขาพูดว่าเขาแบบเคลมมาเลยว่าแบบจะให้ใส่แล้วไม่รู้สึกว่าใส่เหมือนแบบเป็นหูฟังสำหรับสปอร์ตด้วยสำหรับคนออกกำลังกายเนี่ยตัวเนี้ยมันแบบคือดีเลยอะ่ะ เพราะว่ามันใส่แล้วแบบกระชับเลยไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ เป็นแบบนี้เลยคือแบบเข้ารูปทรงหูเราได้ดีเลยค่ะ Mifo O7 นะคะ เป็น True Wireless Bluetooth เวอร์ชัน5.0 ค่ะ เชื่อมต่อเสถียรไม่ดีเลย์นะคะ พร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm QCC 3020 ค่ะ ที่ยังรองรับ aptX ACC SBC Codec ด้วยค่ะ และยังสามารถใช้งานแยกข้างได้อย่างอิสระด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้งานข้างเดียวหรือใช้สองข้าง ใช้งานข้างนี้หรือใช้งานข้างนี้เนี่ย ก็เชื่อมต่อกันได้อย่างไร้รอยต่อเลยนะคะ เราสามารถหยิบข้างไหนมาใช้งานก็ได้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นจุดเด่นด้วย แล้วก็ยังมีมาตรฐานกันน้ำระดับ IP67 ค่ะ คือกันน้ำกันฝุ่นได้อย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนะว่าตัวนี้เป็นหูฟังสำหรับสปอร์ตไว้ออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะทำให้มันกันน้ำได้มากกว่ารุ่นอื่นด้วยนะคะสำหรับระยะเวลาในการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยชาร์จเต็ม 1 ครั้งก็จะใช้งานได้สูงสุด 5 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะชาร์จเคสซ้ำได้อีก 3 รอบนะคะ ก็รวมๆแล้วเนี่ยชาร์จได้ประมาณ 20 ชั่วโมงค่ะ ใช้ได้ยาวๆเลยสำหรับวิธีการเชื่อมต่อครั้งแรกนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อยากจัง คือหาไม่เจออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอย่างละเอียดในคลิปนี้เลยค่ะ ก็ไปชมกันเลย หยิบหูฟังขึ้นมาจากกล่องชาร์จพร้อมกันทั้งสองข้างค่ะ ทั้งสองข้างมันก็จะเชื่อมต่อกันอย่างอัตโนมัติเลย ให้เราเปิดบลูทูธในมือถือนะคะ จะมีขึ้นชื่อ Mifo O7R ค่ะ ก็ถือว่าข้างนี้จะเป็น master หรือข้างหลักนั่นเอง ซึ่งเราจะเลือกข้างไหนเป็นข้างหลักก็ได้ อีก 1-3 วินาทีหลังจากที่เราเชื่อมข้างหนึ่งไปแล้วเนี่ย ชื่ออีกข้างก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ก็ไม่ต้องไปกดอะไร เพราะว่าข้างหลักมันจะไปเชื่อมกับข้างรองเอง เสียงก็จะออกทั้งสองข้างเลยค่ะ และตัวนี้เนี่ยก็ยังควบคุมการใช้งานด้วยระบบสัมผัสอีกด้วยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถแตะสั่งการได้ตามนี้เลยค่ะ Mifo O7 นะคะ เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องการคุยโทรศัพท์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีไมค์มาให้ 4 ตัวค่ะ ข้างละ 2 ตัวเลย ก็จะรับเสียงพูดเราได้อย่างชัดเจนนะคะ พร้อมกับเทคโนโลยี CVC 8.0 ค่ะ ช่วยตัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็ตามเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบไมค์ให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงไมค์จากหูฟัง Mifo O7 นะครับ ขณะอยู่ใน Indoor เสียงที่ได้ยินก็ชัดเจนดีนะครับ เนื่องจากหูฟังตัวนี้มีไมค์ข้างละ2ตัวเลยครับ สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงไมค์ ขณะอยู่ outdoor นะครับ ของหูฟัง Mifo O7 เสียงที่ได้ยินก็ชัดเจนดีนะครับ มีระบบตัดเสียงรบกวนได้เล็กน้อยครับผม
และต่อไปนะคะเราก็จะไปทดสอบอาการดีเลย์ของการดู YouTube Netflix แล้วก็เล่นเกมค่ะ ไปชมกันเลย
ขอโทษที่ให้รอนะครับ ผมจากช่วงบุญพาทราเวลบุรีรัมย์ครับ ผมตั้งใจ
ขอโทษนะคะ ที่ไม่ได้นัดล่วงหน้าพอดีทางเราอยากจะมาเซเวอร์
เซเวอร์ หมายถึง มา survey นะครับ survey
เงินประกันลูกไว้ใช้อ่ะ มันเกินไปนะเว้ย
อันนี้ยอมรับว่าเกินไป อีกนิดนึงอ่ะทองทุกอย่างอ่ะอีไม่น้อยอ่ะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ
ไม่ได้อะไรเลยก็ต้องเลิกอ่ะฉันว่า
โอเคค่ะ หูฟัง Mifo O7 นะคะ ก็เป็นหูฟังที่แบบไม่ได้ดูดีแค่ภายนอกนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยสเปคข้างในแล้วก็คุณภาพเสียงก็ยังให้มาอย่างจัดเต็มนะคะ ใครที่ชอบแนวเสียงที่แบบคมชัดมิติดีๆ รายละเอียดเสียงครบทุกย่านนะคะ ก็ดูตัวนี้เป็นตัวเลือกได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแล้วค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ก็ฝากเพจ Facebook ด้วยนะ เพจของเราก็คือ Prosmart Gadget ค่ะ ขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย